สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดป .4 หน้าที่ 42 นั่นเองนะคะสำหรับในหน้าที่ 42 นี้เขาบอกว่าให้เขียนป้ายประกาศนะคะ ในหัวข้อ ข้อควรปฏิบัติของการใช้ห้องสมุดนะคะ แล้วก็ให้ตกแต่งหรือว่าวาดภาพประกอบให้สวยงามนะคะ โดยเขาก็จะมีกรอบมาให้ใช่ไหมว่าให้เราเนี่ยทำป้ายประกาศลงในกรอบนี้นั่นเองนะคะ ในเรื่องหัวข้อของการใช้ห้องสมุดนั่นเองนะคะ ว่าเข้าไปเนี่ยควรปฏิบัติตัวยังไงบ้างเนาะก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะมาเขียนหัวข้อเขากัน ข้อควร ปฏิบัติ ข้อควรปฏิบัติ ใน การ ใช้ห้องสมุด เราก็สามารถตกแต่งได้นะคะ ว่าจะเขียนตัวหนังสือแบบไหนอะไรก็ว่าไป ใช้ห้องลืมคำว่าห้องใช่ไหมห้อง สมุด นะคะ อะไรแบบนี้ปุ๊บได้หัวข้อเสร็จเรียบร้อยนะคะ มาแล้วก็จะมาเปลี่ยนเป็นปุ๊บตรงนี้มาเขียนเป็นข้อควรปฏิบัตินะคะ อันแรกเราก็จะเอาเป็นถ้าเข้าห้องสมุดเราก็ต้องอยู่เงียบๆใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น ไม่คุย หรือ ไม่คุยหรือ ส่งเสียงดัง ไม่คุยหรือส่งเสียงดัง รบกวนผู้อื่น รบกวน ผู้อื่น ปึ๊บเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็อาจจะวาดรูปที่มันเป็นสัญลักษณ์ถึงการส่งเสียงดังใช่ไหมอาจจะเป็นลำโพงก็ได้นะคะปึ๊บปึ๊บเป็นลำโพงอย่างนี้ เรียบร้อยนะคะ มีเสียงออกมา เสร็จแล้วเราก็ขีดทับไว้ว่า ห้ามใช้เสียงนะ อะไรแบบนี้นะคะปึ๊บแบบนี้ ขีดทับปึ๊บได้แล้วนะคะ อันนี้คือห้ามส่งเสียงดัง หรือว่าอันต่อมาข้อที่2นะคะ ต่อมาข้อที่2ข้อควรปฏิบัติอันที่2คือ ไม่นำนะไม่นำ อาหาร หรือ ไม่นำอาหาร หรือเครื่องดื่ม หรือเครื่อง ดื่ม มารับประทานนะคะ มารับประทาน ใน ห้องสมุด รูปภาพข้อที่2นะคะ เราก็อาจจะวาดเป็นรูปซองขนม รูปแก้วน้ำอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็กากบาทไว้เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเป็นข้อที่3 ข้อที่3นะคะ ก็คือ ไม่ ตัด ไม่ตัด ฉีก พับ หน้าหนังสือ ไม่ตัดฉีกพับ หน้าหนังสือ หน้าหนังสือ หรือ ขีดเขียน หรือขีดเขียน ลงใน หรือขีดเขียนลงใน หนังสือด้วยนั่นเองนะคะ สัญลักษณ์ของเขารูปนี้ฝั่งนี้ใช่ไหมคะ เราก็อาจจะวาดเป็นหน้าหนังสือใช่ไหม หนังสือที่แบบว่าขาดนะคะ ก็จะวาดปื๊บออกมา อย่างนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วก็วาดหน้าหนังสืออีกหน้านึง แล้วมีรอยขาดเล็กน้อยตรงนี้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นหน้าปกปื๊บแบบนี้นะคะ ชื่อหนังสืออะไรก็ว่าไป อะไรก็ว่าไป แต่ว่ามีรอยขีดเขียนนิดนึง จิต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 อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ขีดกากบาทไว้ ปึ๊บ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 นะคะ ต่อมา ข้อที่4ละกัน ข้อที่4นะคะ ข้อที่4เอาลงมาเป็นตรงนี้ นะคะ ข้อที่4คือ เมื่อ อ่าน เมื่ออ่าน หนังสือ เมื่ออ่านหนังสือ จบแล้ว นำเก็บ ไว้ ที่เดิม ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เก็บเข้าชั้น เก็บไว้บนโต๊ะที่เขาเรียงไว้หรือว่าเก็บไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ ที่เราเอามานั่นแหละนะคะอันนี้ก็จะเป็นรูปชั้นหนังสือละกันนะคะ รูปชั้นหนังสือเป็นนี้ วาดไปปึ๊บแบบนี้ เป็นตู้หนังสือใช่ไหมคะ มันก็จะอันใหญ่ๆ แล้วก็ลากมา แบ่งช่องให้เรียบร้อย แบ่งช่องก่อนปึ๊บ ปึ๊บอีก นะคะ แล้วก็ปึ๊บอีกช่องก็ได้ ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เสร็จแล้วถ้าเป็นหนังสือในห้องสมุดเขาก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ แต่ว่าเขาก็จะเรียงตามลำดับความสูงใช่ไหม ลงมาแบบนี้นะคะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หรือว่าบางทีเขาก็อาจจะเรียงแบบนี้ ยังไงก็ตามเราก็ต้องนำไปเก็บในชั้นให้เรียบร้อยด้วยนะคะ นี่ เราก็เขียนเครื่องหมายถูกให้เขาเห็นนิดนึงว่าทำแบบนี้ถูกต้องนะคะ ปึ๊บ ทำแบบนี้ถูกต้องระบายสีเขียวลงไป แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ หรือว่าที่เหลือเราอาจจะตกแต่งด้วยก็ได้นะคะ ข้างบนนี้มันอาจจะดูว่างๆไปใช่ไหม เราก็อาจจะวาดเป็นรูปหนังสือใส่ลงไปนะคะ จึ๊บปึ๊บแบบนี้ ได้แล้วนะคะ หรือว่าฝั่งนี้ก็ได้นะคะ ก็จะเป็น รูปหนังสือเหมือนเดิมนะคะ วาดง่ายๆ วาดง่ายสุดแล้วก็คือรูปหนังสือนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ในหน้าที่ 42 ก็มีเท่านี้ค่ะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในหน้าที่ 43 สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย